ยื้ออยู่นะพี่ตำรวจในเมืองอะ
ยื้อตำรวจ
ตวกำลังไปทะเลทรายพี่ล่าสุดโรงพยาบาลทะเลทรายพี่
ใกล้ถึงโรงพยาบาลละ
ตอรอเหมือน TikTok นะในวอ จอนบอยอุ้มไล่องุ่น
พี่ผมรอด
ไปมึงขับไปก่อนดิเจอสองคน
จี
ยิงเลยยิงเลยยิง
จีจีพี่
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย ตรงไหนตรงไหนตายคนหนึ่งโรงพยาบาลในโรงพยาบาล
โรงพยาบาลเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
ในโรงพยาบาลคนหนึ่งนะ
ลงเล่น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 
ผมดักฝั่งข้างหน้าให้พี่
ลงเล่นลงเล่นลงเล่นเร็ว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 
โรงพยาบาลคนหนึ่งดักหน้าโรงพยาบาล
ลงเล่นคนหนึ่งเล่นเลย
ดักแล้ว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 พี่
เออลงให้ลงให้ลงให้เร็วเร็วเร็ว
เร็วอย่าให้เขารวมเล่นเล่น
คนหลุด
เล่นลงมากูเล่นเล่น
เล่นเลยเล่นเลย
ไอเคไม่ติดมึงห่อเคไปห่อเค
โรงพยาบาลมีปะ
เคลียร์เคลียร์พี่
พี่เท้าสอง
มาคนนึง
ที่ไปช่วยเพื่อนออกคุก
สุดแล้วห่อนะ
ในโรงพยาบาลคนนึงวินเข้าไปดูหน่อยวิน
เคลียร์ไม่เห็น ล่าสุดเข้าไปไม่เห็นนะ
มีสองคน
ได้เลยผมเข้าไปเช็คอีกรอบพี่ มันไม่ออกข้างหลังใช่ป่ะพี่
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก
เช็คอยู่เช็คอยู่
ตัดสองนัดแล้วเข้าไปเอาหน่อยเข้าไปเอาหน่อยตัดสองนัดพี่ต้องช่วยเพื่อนเรารีบมาเดี๋ยวกูใหญ่มาแน่รอเลยเราเยอะกว่า
มันมา
เข้าไปสองคนเร็ว ลองไม้เกียร์นะลองไม้เกียร์นะลองไม้เกียร์นะ
มันหายไปไหนวะ
ไอจุ่มแคส
อยู่ไหนวะในห้องเหรอ
ห้องนี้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 
ใจเย็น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 เขาอยู่ในห้องนี้นะเขาอยู่ในห้องนี้นะ
เล่นปืนยิงกันซ้ำอย่าเล่นวัด
จีวีวินระวังวิน
จีวีไปที่แถวโรงพยาบาลเลยนะพี่ใบ
เดี๋ยวออกมา
พี่ไปที่อยู่ที่ใครเครื่องนอกเมืองเลย
มีเกาะพี่มีเกาะพี่มีเกาะพี่
กระอยู่ที่อยู่พี่ดำ
คุกอ่ะไอ้กระอยู่หน้าคุก
มีเกาะพี่เขามีเกาะ
หน้าโซนพี่ดำเลย พี่ไปที่อยู่นะ
ตายหนึ่งตาย
ห่อออกมาแล้วนะพี่
ไปกูโดนหอยแล้วนะ
ไปทำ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 เร็วๆเฮ้ย
เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้
รีบมารีบมา
ไม่
เขาเรียกกลุ่มใหญ่นะเขาเรียกกลุ่มใหญ่นะ
เดี๋ยวเขาจะมาเร็ว
ไม่เอาไหมผมมาช่วย
ลุกลุกลุกพี่ไปพี่
ได้พี่ไปช่วย
ถ้าเขาเยอะบอกนะ
ผมไปนอกเมืองได้ผมกำลังออกครับ
ผมยังออกมาไม่ไกลนะ
กูแข็งกว่า
ไปช่วยบินไปช่วยบิน
ไปอีกเข้ามาอีกกูไหวกูไหว
บินออกมา
มึงเข้ามาดิมึงเข้ามาดิ
อุ้มบินออกมาอุ้มบินออกมา บินออกมา
ออกมาออกมาออกมา
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
ชุบเลยชุบเลยพี่ต้องรีบมาพี่ต้องรีบมาพี่ต้องรีบมาแม็กมาแม็ก กูอยากมาเต็มเลย
บานเบิร์ดก่อนบานเบิร์ดก่อน ตายตาย
นี่ไงคมกว่า
หน้าโรงพยาบาลเกียร์หน้าโรงพยาบาลเกียร์เกียร์
ตายแล้วตายแล้วไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดินไป
ไปช่วย
อุ้ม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 เฮ้ยระวังเขาจะเข้ามา
ชาลีขึ้นมาชาลีขึ้นมาก่อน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 
มาเร็วมาเร็ว
อุ้มไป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 
ไม้หมดเลย
เผาแล้วถึงเผาแล้ว
คันเขา
เอาศพไปซ่อนโรงพยาบาลศพ
มีคันนึงแม็กลาเรนอยู่ด้านหลัง
ได้ได้พี่
เล่นปืนรถหน่อยเล่นปืนรถหน่อย
เอาเดี๋ยว
เล่นปืนรถหน่อยเล่นปืนรถหน่อยเร็ว
แม็กเล่นจะหนีพี่
ไล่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 
วินเล่นก่อนวิน
รู้แล้วรู้แล้วอาแปดมาอีกนะอาแปดมาอีกนะพี่
เฟิร์เห็นเฟิร์ปะ
เฟอร์เฟอร์เฟอร์
เฟิร์เฟอร์จะออกเฟิร์ออกเฟิร์ออกเฟิร์ตรง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อาแปดอาแปดข้างหลังเห็นปะอาแปดอาแปดอาแปดเอาอาแปดก่อนแตกแล้วแตกแล้วอาแปดแตกแล้ว
กูอยู่ไหมมากูอยู่ไหมมาใจเย็นใจเย็นได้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 ไหวไหวไหว
ลงแล้วสามยัดลงแล้ว
พี่เอาอาแปดก่อนพี่จับอาแปดได้จับอาแปด
อาแปดหลังโรงพยาบาลอาแปดหลังโรงพยาบาล
รถหน่อยขึ้นรถหน่อยขึ้นรถหน่อยขึ้นรถหน่อย
ตามอยู่ตามอยู่
ขึ้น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 
โอ้น้ำ2.0 2.0นะ
เอ้ยรถน้ำมานะ
ต่อ
รถน้ำมารถน้ำมารถน้ำมา
รถน้ำมารถน้ำมาเอาดิเอาดิ
ตัดให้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 
อยู่ไหม
สามมีศพสามมีศพอาสามมี
ไปเอารถน้ำก่อนเอารถน้ำก่อนไปออกไปออก
ไม่ได้พี่ช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ที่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 หน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาลแม็กลาเรน
อาสามอา
แตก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 
แม็กเลนคว่ำแม็กแม็กคว่ำแม็กคว่ำแม็กคว่ำ
ลุมยิงลุมยิงลุมยิงอุ้มสวนนะเว้ย
ลงมานะ
สามหน้ามาอาสามมีศพอาสามมีศพ
ลงซ่อมเลยได้ปะ
ไปนึง
ออกได้นะออกได้นะ M6 อ่ะ
ต้องออกว่ะต้องออกว่ะ M6 ออกก่อน
นะ M6
ยางแตกนะ
ไปซ่อมไหนไปซ่อมตรงไหนกูอยู่หน้าโรงพยาบาล
แม็กเลนอยู่นะแม็กเลนอยู่นะ
เฟิร์เข้ามาเฟิร์เข้ามาหลังโรงพยาบาลเล่นหลังโรงพยาบาลวนโรงพยาบาลวนโรงพยาบาล
อย่ามัวนะอย่ามัวนะอย่ามัวนะ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ไป
เยอะ
หน้าโรงพยาบาลเยอะ
พี่ผมยืนในเมืองสุดเลยนะ
เออยืนเลยยืนเลย
เคสผมเยอะมาก
กูหลังนะเฟิร์เอ้ยมาไล่กูอยู่เฟิร์มาไล่
ตรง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 
เอาตัวหลุดเขาเอาตัวหลุดเขาเสียเคสไม่เป็นไรเอาตัวหลุดเขา
เฟอร์เฟอร์เอาเฟอร์ดิเอาเฟอร์ดิเอาเฟอร์ดิเฟอร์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 แล้วมีที่อะไรหลายสัตว์แล้วเป็นไรอ่ะแล้วเป็นไรอ่ะแล้วเป็นไรความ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 เฟอร์ความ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 
เอาไปให้รอดก่อนแล้วเนี่ย
เอาเฟอร์ดิเฟอร์จะพัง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 มันก็ซูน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 ตามกูมาตามกูมา
ไออาร์มสามมีศพนะดำน่าอยู่อาร์มสามเห็นพูดอยู่มีศพ
เฟอร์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 อยู่เฟอร์อยู่กับผมพี่มันออกนะมันออกนะผมวนกลับนะ
วนไว้ไปวนไว้ไปวนไว้เสียศพไม่เป็นไร
อาร์มสามเองเอาอยู่เลยพี่ริมน้ำเลยริมน้ำเลย
อยู่ตรงนี้พาวแม็ก
อาแปดอาสามสาม
ช่วยหน่อยไปอาสาม
ชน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 อยู่
สามไล่ผมอยู่พี่
อาร์มสามเดี๋ยวกูช่วย
ตกแม็ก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 
แตกแล้ว
ลงเล่นลงเล่นแม็กตกลงเล่น
ให้ได้
ตกสองตกสองตกสอง
เล่นเล่น
แตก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 มันซูนแล้วมันซูนแล้ว วมันซุนแล้วมันซุนแล้วมันซุนแล้ว
ลงไปเล่นลงไปเล่น
อา33ซุนแล้วพี่เอาหน่อยพี่
สุดแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อันนี้ตัวนึงขวานี่หน้าทากาหน้าทากานี่ตัวนึงตรงที่วาที่เผามาที่เผาคนนึง
จับอา33หน่อยไอเคไอเค
เอานี่หน่อย
หลังโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาล
ตรงไหนตรงไหน
ตรงพี่โต้งเลยตรงพี่โต้งเลย
มันปืนนะตรงนี้พาวตรงนี้พาวตรงนี้พาว
อ่ะพามีอ่ะเ
เออวนวนวนกลับวนกลับวนกลับเคเล่นด้วยกัน
จับค่ะพี่ดาวพี่ดาวพี่ดาวลงเล่นลงเล่นพี่ดาวลงเล่น
อา8 อา8 อา8พี่ตรงที่เผา
ผมน่าจะเกมนะผมขับ
ไอ้ปิดมีมึงปิดมี
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่คะแนนพี่หอ
ในเมืองกูอยู่ในเมือง
เปิดก็มานะ
เล่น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 
เฮ้ยข้างหลังหลังหลังบ้านเยอะหลังโรงพยาบาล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 เยอะ
ไม่เล่นดิค่อยๆฆ่าค่อยๆฆ่า
ตรงนี้พาวตรงนี้พาว
เขาแย่งคนจากมือพี่
อุ้มพร้อมกันครับอุ้มพร้อมกันครับคุณตำรวจ
ไปดึงใหม่ไปดึงใหม่ไปดึงใหม่
อุ้มพร้อมกันครับ
มาช่วยพี่ต้องหน่อย
ตรงนี้พาวตรงนี้พาวน้องตรงนี้
มันขึ้นรถมันขึ้นรถได้มาช่วยรถมาช่วยหน่อยหลังบ้าน
ยิงพี่ยิงยิงให้มันยิงให้เกาะบดไปเลยพี่ให้มันใส่ใหม่
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่
ตรงนี้พาวเลย
ได้ได้
เฮ้ยผมโดนล็อกหลังโรงพยาบาลนะพี่
จับไปหนึ่งนะมันจับไปหนึ่งมันจับไปหนึ่งมันจับไปหนึ่ง
พี่ต้องจับนะ
มันจับไปหนึ่ง
ขออนุญาตครับ
พาพาพาเร็วเร็วพา
ขึ้นมาเร็ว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 
เอาหน่อยพี่โต้งช่วยหน่อยพี่โต้งช่วยหน่อยพี่โต้งกลับมาช่วยหน่อยพี่โต้งกลับมาช่วยหน่อยพี่โต้ง
เฟิร์นหน่อยเฟิร์นหน่อยเฟิร์นหน่อย
ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
เอาเฟิร์นดิเอาเฟิร์นดิ
ได้ได้ได้
โอ้ยเฮียลงไหลรอดด้วยเปิดมือกูเปิดมือกูไอ้ลวด
ลงหมดลงหมดลงหมดเฟิร์นลงหมดเฟิร์นลงหมด
พาหน่อยมาหน้าพาหน่อย
เปิดมือกูไอ้เฮียกระเป๋า101ครับ101 101
มาหน้าพาหน่อยพี่โต้งมาหน้าพาหน่อย
คนมาเล่นต้องมีคนมาเล่นหน้าพาวหน้าพาวพี่อยู่หน้าพาวพี่อยู่หน้าพาว
เดี๋ยวลงก่อนใส่ก่อนโอเคมึงนะครับ
มาหน้าพาหน่อย
101ครับ101
ไอ้บอลลงมือ
ลงไหลในโรงพยาบาลพี่ลงไหลในโรงพยาบาลลงไหลในโรงพยาบาลโอ้ยเอดีกูหายไปไหนวะเป็นไงบ้างอะ